หลิงออมโดนดราม่าถล่มอีกแล้ว หลังขึ้นคอนเสิร์ตร้องเพลงนี้ กลายเป็นประเด็นดราม่าซะงั้นเมื่อล่าสุด ติ๊กต็อกทางช่อง 3 ได้ออกมาโพสต์คลิปของคู่จิ้นสุดฮ็อตอย่างหลิงหลิงและออม ที่ขึ้นร้องเพลงในงาน BC Music Festival 2025 โดยสองสาวร้องเพลงเลิกกักแล้วรักก่อน ท่ามกลางคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์จำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็น อยากให้ช่อง 3 หาเวลาพาไปฝึกร้องเพลง เขาไม่ได้ซ้อมร้องเพลงก่อนไหมคะ ขยันร้องขยันเต้นมาก เป็นติ่งค่ะและยอมรับด้วยเวลาซ้อมน้อยมากๆ ช่องก็ยัดงานรัวๆ และดูเลือกเพลงให้ร้องสิ ส่วนตัวก็ติ่งหลิงออม อยากให้ฝึกร้องเพลงมากกว่านี้ เป็นนักแสดงถึงจะไม่ใช่นักร้อง แต่งานพวกนี้ก็ต้องร้องเพลงเหมือนกัน ก็อยากให้ฝึกร้องมากกว่านี้ ร้องได้เท่านี้ก็เก่งมากแล้วค่ะ ถ้าร้องเพลงไม่ถูกใจใครก็ขออภัยด้วยนะคะ เวลาซ้อมน้อยค่ะ เนื่องด้วยงานเยอะ ถ่ายแบบเอยอะไรเอย งานลับอะไรไม่รู้ อย่าหวังพึ่งช่องเลยค่ะ ปกติก็ไม่ใส่ใจอะไรกับคู่นี้สักเท่าไหร่ สามารถตักเตือนแบบไม่เอาเปรียบเทียบคนอื่นได้นะคะ เวลาเราไม่เท่ากัน